จากแบบสำรวจในภาพรวมนะคะ ก็จริงๆต้องขอชื่นชมทุกคนเลย เพราะว่า ได้ผ่านการอบรมที่แบบ มีความร่วมมือสร้างความสามัคคี แล้วก็เห็นผลชัดเจน แล้วก็ทุกคนให้ความร่วมมืออย่างยิ่งค่ะกับการอบรมในครั้งนี้ ซึ่งการอบรมในครั้งนี้นะคะก็อยากให้แบบคุณครูทุกท่านได้เอาสิ่งที่อบรมนะคะไปประยุกต์ใช้ ค่ะ อยากให้นำสิ่งที่ได้รับในการอบรมนี้นะคะ ไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนให้เกิดความสุข และก็สามารถเข้าใจในจิตใจของตัวเด็กได้ เพื่อที่จะได้รักษาผู้เรียนเอาไว้นะคะค่ะแล้วก็ในเรื่องของอันนี้ค่ะก็จะสามารถสร้างออกมาเป็นเทคนิคออกมา ซึ่งเทคนิคของแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันออกไป โดยเทคนิคอันนี้นะคะก็จะไปปรับประยุกต์ใช้ในสถานศึกษาของตัวเองได้ อาจจะทำออกมาเป็นรูปแบบของคู่มือ หรืออาจจะทำออกมาเป็นในรูปแบบเชิง การ เป็นเทคนิคของสถานศึกษานั้นๆออกมา และนำเสนอในรูปแบบต่างๆนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะจะสามารถเอาไปใช้ได้ในการ show and share ซึ่งที่อาจารย์สำรวยได้มีการแจ้งเอาไว้ว่าทุกๆวันจันทร์ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะสามารถเอามาปรับประยุกต์ใช้ แล้วก็มาสามารถแชร์ให้ทุกๆท่านเห็นได้ว่าสามารถเอามาทำยังไงได้กับของสถานศึกษาตัวเอง และประสบผลสำเร็จยังไงได้บ้างค่ะ ก็ในภาพรวมจากที่ทำแบบสอบถามมาทุกคนก็จะแบบรู้สึกดีกับกิจกรรมนี้รู้สึก ภูมิใจรู้สึกรู้จักตนเองมากขึ้นค่ะ ก็ ขอชื่นชมในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็พูดถึงในเรื่องของ การติดตามนะคะ ซึ่งทาง สำนักนโยบายและแผนนะคะ ก็ได้มีแผน ได้วางแผนในการลงติดตามแต่ละสถานศึกษาด้วย เพื่อจะได้ดูตรงนี้แหละค่ะ ก็จะเป็นตัวแบบ ที่จะสามารถบอกได้ว่า สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับทางสถานศึกษาของท่านได้อย่างไรค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะค่ะ
ตัวที่ทำให้งานมันเกิดความแยบยลและปราณีตคือนิสัยดันงานให้สำเร็จ ทำไมต้องทนร้อนดีไหมลูก ถ้าพื้นฐานตรงนี้ดี พอเข้าไปช็อปมีหน้าที่ไว้ให้คนทำผมก็คนอาจารย์ก็คน หน้าที่นั้นมีมาก่อนเราเกิดตามที่พระพุทธทาสท่านบอกไว้ เพราะฉะนั้นครูฝึกอาชีพทรงประสิทธิผล โครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสร่วมสมัยศตวรรษที่ 21 ณ วันนี้ จะต้องดูการดำเนินชีวิต A Way of Life ครูฝึกอาชีพห้ามลืมจุดกำเนิดเริ่มเกิดการเรียนรู้เด็ดขาด ตามอง สมองคิด กายสัมผัส จิตใคร่ครวญ ฝีมือปราณีต มอตโต้คนนี้ก็คืออาจารย์แข ตามองสมองคิด กายสัมผัส ความรู้สึก จิตมันใคร่ครวญ รู้ว่าผิด รู้ไม่เหมาะสม รู้ว่าไม่ละเอียด รู้ว่าไม่ตรงเหลี่ยม จิตมันยังคอย awareness และ recall แล้วเกิดจิตสำนึก นึกว่ามันยังไม่ตรงให้ดีหน่อย มันยังไม่เรียบร้อย นี่นะครับ มนุษย์ตามนักปรัชญาเดนมาร์ก มันมีจิตสำนึก นึกว่ามันไม่เรียบร้อย เดี๋ยวนึกว่าลูกค้าไม่ดี ตรงนี้ต่างหากล่ะ เพราะฉะนั้นห้ามลืมเรื่องเหล่านี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผ่านไป หน้าต่อไปครับ หน้าต่อไปครับ อุปนิสัยที่พึงปรารถนา นะครับ เราคงจะต้องพูดกันให้ชัด แล้วจัดมันให้ใช่ หน้าต่อไปครับ Seven Habit ครับ Seven Habit เพราะฉะนั้นจัดหน้าให้ตรงนิดนึงครับ ครอบคลุมให้ชัด แล้วจัดให้ใช่ เข้าไปในโรงงานเขาเรียกว่ากิจ นิสัย กิจกอไก่สระกิจ กอไก่สระอีจอจานกิจ ในพจนานุกรมแปลว่าสิ่งที่ควรทำ แต่กิจกรรมกรรม การงานที่พึงปฏิบัติ พอเข้าไปในอุตสาหกรรม เขาบอกกิจที่ปรารถนา ตรงไปก่อนเวลา เลิกหลังเวลา รักสะอาด จัดเป็นระเบียบ และประหยัด และรู้เป้าหมายองค์กรของเขา นั่นคือกิจในอุตสาหกรรม อุตสาหะ แปลว่าความเพียรพยายาม อินดัสเทรียล เข้าในโรงงานไปเพียรพยายามทำมันให้สำเร็จ เขาจึงใช้คำว่ากิจ นิสัย อุตสาหกรรม กิจที่เพียรพยายามอดทนอย่างแยบยล นั้นงานชีวิตก็คือกิจ ฝรั่ง activity ดังนั้นหน้าต่อไปตัวอาทิตย์นี้ครับหน้าต่อไปนี่รากเหง้า ฝึกทำอะไรก่อนคนอื่น be proactive และทำในสิ่งที่เป็นจุดมุ่งหมายในใจ ตั้งให้ชัด จัดให้ใช่ แล้วก็คิดแบบชนะชนะ และรับเลื่อยให้คมเสมอ เซเว่นขั้นที่ 7 ฝึกอ่าน ฝึกเขียน ฝึกพูด ฝึกทำบ่อยๆ ให้เรียนรู้ต่อสิ่งรอบข้างเซเว่นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นต้องฝึกขั้นต่ำสุด เหมือนที่ท่านอาจารย์ได้กรุณามาให้ความรู้เรา เราก็ถอดง่ายๆว่า 7 อุปนิสัยสำหรับครูฝึกทรงประสิทธิผลของพระดาบสเรา เราไม่ได้เรียกนิสัย นิสัยเกิดจากการปฏิบัติตามที่ตกลง เขาเรียกว่าสมมติ หรือพูดง่ายๆว่าวินัยนั่นเอง ข้อกำหนดที่ให้เด็กฝึกหัดปฏิบัติ เป็นข้อตกลงร่วมกัน เมื่อฝึกหัดปฏิบัติทุกวันตามหลักทอนไดซ้ำๆๆๆพฤติกรรมจะปราณีต จิตที่มันสัมผัส ร่างกายที่มันสัมผัส มันจะสะท้อนกลับมาให้เรารู้สึกนึกคิดทำใหม่ ให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นมนุษย์มันดีกว่าคนทั่วไป ตรงที่ว่ามีจิตคอยนึกคิด พูดเพราะมีนิสัยเพียบพร้อมจนทั้งเกิดคำว่าคุณสมบัติ คุณคือคุณค่า สมบัติที่มีติดตัวไปในคุณค่าของคนคนนั้น เมื่อฝึกตื่นตั้งแต่ตี 5และไปเลิก3 ทุ่มไหว้สวย พูดเพราะคับคะขาขยันขันแข็งทุกรูปแบบ จนเกิดเป็นคุณสมบัติติดตัวไป เมื่อมีคุณสมบัติติดตัวผลผลิตสู่ผลลัพธ์มันก็ดีขึ้น เพราะฉะนั้นความเชื่อและศรัทธา trust and confidence เชื่อและศรัทธา ต่างๆ มันจะบังเกิดผลกับเราเชื่อในองค์กรของเทคนิคนนท์เชื่อในโนนดินแดง เชื่อในเกษตร อุดร เชื่อในสารวัตรช่างอุตรดิตถ์เชื่อในของเวียงสาและต่างๆว่าเชื่อว่าฝึกลูกฝึกหลานของฉันดี ฉันจะเอามาฝาก เพราะฉะนั้นการ drop out ก็ลดลงตลาดก็เพิ่มขึ้น เพราะผลที่เราองค์รวม องค์รวมนั้นรอบๆตัวเรา เราจะช่วยกันทุกรูปแบบก็คือสิ่งแวดล้อม Ecosystem เป็นเชื่อมโยงกันไปหมด ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูก เพียงแต่ว่าเราจะลดรับรู้และสร้างความเข้าใจแล้วตัดสินใจหาวิถีเท่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อเป้าหมายชัดเป็นในลักษณะดังกล่าวหน้าต่อไปครับ แผ่นสุดท้ายคือแผ่นขยายใหญ่นิดครับ เอาละให้เต็มจอนิดเอาแล้วนะ โครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส 256566 ปรับและเปลี่ยน เพื่อสู่ต่างๆเนี่ยนะเป้าหมายที่ธงปักเป็นคนดีมีงานทำ 100% สร้างสุขจากงานสู่ความเป็นช่างมืออาชีพ คิดและเตรียมก่อนให้คำชี้แนะเพื่อลดช่องว่าง วันนี้ทุกคนมาช่วยกระบวนการคิด ในความคิดมีความรู้ คิดคืออะไร คิดคือสิ่งที่ปรากฏขึ้นในใจ และต้องการหาคำตอบ ในกระบวนการคิดเกิดหามีความรู้อยู่ในความคิดนั้น ดังนั้นทุกคนมาตระมาเตรียมเพื่อที่จะลดแกป ให้ได้ นั่นขอบคุณสวรรค์ทุกคน ขณะเดียวกันชื่องานวันนี้ที่ให้ฝึกหัดให้เขาทำเรากำลังจะบอกฝึกให้เขาไหว้ ฝึกให้เขากวาด ฝึกให้เขาเก็บ เราเรียกว่าฝึกแล้วหัดให้เขาทำ นั้นกระบวนการนี้ชื่องานวันนี้ชื่องานอะไรล่ะเวลาที่ใช้จะกี่ชั่วโมง ครูฝึกอาชีพที่อะไรเราลองมาใช้เทคนิคตาข้ามประยุกต์กันนิดนึงเพื่อเตือนความจำเลื่อนคืนนี้ครับ ต่อไปนี้ทุกวันจันทร์ของเวลา 19.09 นาทีตามเวลานัดหมาย 3 เดือนกว่าที่เราออนไลน์กัน แน่นอนลำดับขั้นตอนปฏิบัติงานตั้งแต่รับคำสั่งไปเตรียมให้ทำจนแล้วเสร็จพร้อมส่งตรวจสอบทดสอบส่งมอบจัดเก็บและสรุปงานและเตรียมงานล่วงหน้า ขั้นตอนงานมันก็เป็นขั้นเป็นตอนของมันแบบนี้ แต่เวลาทำให้สำเร็จรับคำสั่งไปเตรียมวัสดุจำความรู้ที่จำเป็นเกณฑ์ที่ต้องทำได้นิสัยหรือคุณลักษณะที่จำเป็นต้องมีต้องฝึกคือช่องนี้ ข้อควรระวังคราวนี้เรื่องนี้คืออะไรและต่อมาช่องต่อมาที่เพิ่มชื่อกิจกรรมที่ใช้เสริมแรงใจให้อยากเรียนอยากฝึกอยากรู้อยากทำคืออะไรคือช่องนี้ที่ฝึกไปวันนี้ เพราะวันนี้กำลังจะฝึกเอาลงมานิดครับ ลงนิดครับเอาลงมาลงมาอ้าวล่ะวันนี้เรากำลังจะฝึกเขาฝึกนายสำรวยให้ล้างรถฝึกนายสำรวยให้ไปทาสีให้
แสนพระวังค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพิจิตรค่ะ อันดับที่1นะคะ นายวงกฎจิตประเสริฐค่ะ
มองกล้องครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะ อันดับที่2นะคะนางสาวชมพูนุช
ครับ
ไซชมพูค่ะ
ครับ
ค่ะ อันดับต่อไปนะคะ นายจักรินทร์ โรจน์สิงห์ค่ะ
ครับ
ค่ะ ต่อไปเป็นวิทยาลัยการอาชีพเวียงสาค่ะ อันดับหนึ่งนะคะ นายฉัตรชัย ขระเขื่อนค่ะ
วิทยาลัยอื่นๆสามารถดูลำดับในไลน์กลุ่มได้เลยนะครับ ว่าต่อจากวิทยาลัยอะไรเนาะจะได้ความรวดเร็วนะครับ
ค่ะต่อไปนะคะ
มองกล้องครับ
นายยุทธนาคำปาตันค่ะ
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
ค่ะ อันดับต่อไปนะคะ วิทยาลัยการอาชีพแจ้ห่มค่ะ อันดับหนึ่ง นายสะอาดสุรินทร์ค่ะ
มองกล้องครับ
ต่อไปนะคะ
เรียบร้อยครับ
นายพัฒนพงษ์ขยันดีค่ะ
โพธารามเตรียมตัวครับ
ต่อไปนะคะ นายพรเทพขัดใหม่ค่ะ
เรียบร้อยครับ
ค่ะ วิทยาลัยต่อไปนะคะ วิทยาลัยเทคนิคโพธารามค่ะ อันดับหนึ่งนะคะนายเจษฎาอินจีนค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ อันดับที่สองนะคะนายธนากร
เรียบร้อยครับ
สิริกิจธนสารค่ะ ค่ะ อันดับต่อไปนะคะ นายอิทธิพัฒน์สุวรรณค่ะ
เรียบร้อยครับ
ต่อไปวิทยาลัยต่อไปนะคะ วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีค่ะ
สักครู่นะครับ
อันดับหนึ่ง นายชัยพร พดุงชัยประชาค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ
ต่อไปนะคะ อันดับที่สองนะคะ นายวรพล คงเมืองค่ะ
3 นายวิสิตสังงาม
ครับ
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกาญจนบุรี 1 นายภากรจินดาทอง 2 นายณัฐพงษ์บุญเจริญสุขพิศาล 3 นางสาวธันสินีสีเหลือง วิทยาลัยเทคนิคนนทบุรี 1 นายอนาวินเนียมสวย 2 นายกรพัฒน์อิสรางกูล ณ อยุธยา 3 นายจิรพันธ์วงศ์อนุสรณ์
ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการโนนดินแดงค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะ นายอัครเดชจรัญรำค่ะ ต่อไปอันดับสองนะคะ นางสาวเรวดีคงสืบค่ะ อันดับ3นะคะ นายทวีศักดิ์พิมพาชาติค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ วิทยาลัยการอาชีพขุขันธ์ค่ะ อันดับ1นายณัฐพลธรรมพรค่ะ อันดับ2นะคะ นางสาวรัตยากรโสริภาค่ะ อันดับ3นะคะ นางสาวธัญนันท์ กุลสุขค่ะ ต่อไปเป็นวิทยาลัยสารพัดช่างอุตรดิตถ์ค่ะ หมายเลข1นะคะ นางสาวณัฐการทั่วประโคนค่ะ อันดับ2ค่ะ นายสุภกิจบุญเดชค่ะ ต่อไปนะคะ อันดับ3ว่าที่ร้อยตรีปรีชาจันตูมค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานีค่ะ หมายเลข1นะคะ นายสุริยาดีสัทธาค่ะ ค่ะ ต่อไปอันดับที่2นะคะ นายพงศักดิ์สุภากิจค่ะ อันดับ3นายวันชัยดอนสุวรรณค่ะ ต่อไปเป็นวิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหารนะคะ อันดับ1นายธนกิจทองประสมค่ะ อันดับ2นะคะ นายณัฐเศรษฐ์พุทธผาค่ะ อันดับที่3นะคะ นายสิริวัฒน์วรวงศ์ค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรค่ะ อันดับ1นายโกเมนเอกทองแก้วค่ะ อันดับที่2นะคะ นายณรงค์เพชรมากค่ะ อันดับที่3นะคะ นายอนุพงศ์สิริพรค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นวิทยาลัยการอาชีพตะกั่วป่าค่ะ หนึ่งค่ะ นายกิตติคุณ ราศีแจ่มค่ะ และนางสาวนันทภักดิ์ ศรีสวัสดิ์ค่ะ
ครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการจักรพันธ์ผู้สิงห์ครับเรียนเชิญท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยสักครู่